พี่หมวย
การลอง feel ยางนะครับ วินเนียนนะครับ หรือวินิเทียล Select Made in China นะครับ แผ่นนี้สีเขียวนะครับ ตัวเดิมผมเป็น Aguda เอส สาม นะครับ ไม้ โอชลอฟ Interforce เอ แอล ซี เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนเป็นเล่นเรียบนะครับ Aguda เอส สาม กับ Vinital Selected สีเขียวนะครับ เดี๋ยวเราเอาสีเขียวตีโฟก่อนนะครับ โอ้ จับลูกดีมากเลยครับ สีเขียวตีโฟจับลูกดีมากเลย โอ้ speed ดีอะ ทั้งเหนียวทั้งพุ่งครับ ทั้งพุ่งทั้งเหนียว เดี๋ยวผมจะลองเอา return บอร์ดลงสัก สององศานะครับผม ให้มันมีความ มุดขึ้นนะครับ ลงประมาณสององศานะครับ ให้มันมีความมุดมากขึ้น นี่ตีโฟนะครับผม หนึ่ง สอง โอ้ ยอด หนึ่ง สอง สาม โอ้ ความรู้สึกดีครับ คุมลูกง่ายด้วยแล้วหมุนด้วย หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาผมจะลองตี back นะครับผม โอ้ เปิด back ก็รุนแรงห้า หนึ่ง สอง สาม อย่างใจเลยสี่ ห้า หนึ่ง สอง หมุนได้ แล้วดีดด้วยสี่ เจ็ด แปด ประมาณนี้นะครับผม การลองยางวินิชอลสีเขียวนะครับ ส่วนอาคูด้าเหมือนเดิมครับ